สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ แอดหมีแห่ง poker Thai Style V สอง นะครับ ห่างหายกันไประยะหนึ่งเลยครับ กลับมาแล้วนะครับกับซีรีส์อ่า Back to the Basic นะครับ วันนี้น่าจะอยู่ที่ อี พี ที่เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะเป็น อี พี ที่สี่ ครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Starting Hand นะครับ ทั้ง Hold'em แล้วก็ PLO นะครับ จริงๆแล้วอันนี้มันเป็น basic ที่แบบ basic จ๋าเลยนะ ที่แบบว่า <laughs> คนที่หัดเล่นใหม่ๆเนี่ยควรจะศึกษาอย่างยิ่ง ควรจะศึกษาแล้วเข้าใจอย่างยิ่งนะครับ ให้จริงๆบางคนบางคนศึกษาแล้วก็จะงงๆว่าเอ๊ะศึกษาไปทำไมวะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมา เดี๋ยววันนี้จะมาบอกกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญยังไงนะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญรองมาจากไอตัวของ Bankroll Management เลยครับ Starting Hand เนี่ยค่อนข้างสำคัญยังไง ไปชมกันเลยฮะ โอเค ผม ดึงข้อมูลมาจากเว็บอ่า Card Chart นะครับของอ่าน่าจะของต่างประเทศละ จริงๆแล้วตัว Starting Hand เนี่ยมันมันสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราเลือกไพ่ที่ดีไปเล่นเนี่ย โอกาสที่เราชนะ โอกาสที่เราจะชนะคู่แข่งที่มันเป็น heads up หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ มันมีโอกาสเยอะกว่าฮะ ดูง่ายๆครับ อย่างคู่ A เนี่ย เอ เอ เนี่ย เอ เอ เจออะไรก็แล้วแต่โอกาสชนะมีมากสุดประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Head Up นะ ถ้า ถ้าคุณไปเจอ All in สี่ way นี่ เอ เอ ก็ประมาณแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ เองนะ เพราะว่ามันก็ต้องไปลุ้นคนอื่นๆอีกฮะ อันนี้จะเป็นชาร์ตทั้งหมดนะ ที่แบบว่าเอ้ยโอกาส โอกาสที่แบบว่าถ้าเราถือไพ่ใบเนี้ย โอกาสที่เราชนะมันมี มันมีเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่มันจะแบ่งเป็นประมาณสาม range นะครับ สาม range หลักๆก็คือเนี่ยดูจากสีนะครับ สี สีเขียวนี่คือเหมือนกึ่งที่แบบว่าไพ่เล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน สีเหลืองก็คือตำแหน่งท้ายเล่นได้ แต่ตำแหน่งอื่นเล่นไม่ค่อยได้ฮะวิธีดูก็ดูตรงนี้ฮะ Queen เจ็ด Queen แปด อะไรเงี้ย จริงๆมันมีโปรแกรมนะครับ แต่ประเด็นคือผมไม่ได้โหลดโปรแกรมไว้ <laughs> ส่วนใหญ่ผมเล่นผมก็ไม่ได้โหลดโปรแกรมหรอกครับ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่า เอ้ยโห มันต้องเป๊ะขนาดนั้นนะ เราไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราแค่มาอธิบายความสำคัญให้รับทราบนะ ถ้าคุณเล่นแบบว่าไพ่กากๆเงี้ย สี่สอง คุณก็ต้องเข้าใจว่าโอกาสที่คุณจะชนะจริงๆมันมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากไหน เพราะว่าหนึ่งคือโอกาสที่คุณติด pair เนี่ย มันโอกาสที่คุณจะติดคู่เนี่ยมันเท่ากันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะถือ A King แหม่ม Jack สิบ ไล่ยันไปถึงสองเนี่ย โอกาสที่คุณจะติดคู่เนี่ยมันเท่ากันนะครับ ก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในในฟอบนะ แต่คำถามที่สำคัญคือ ถ้าคุณติดคู่แล้วคู่แข่งคุณติดคู่เงี้ย สมมุติคุณคู่สอง แต่คู่แข่งเขาคู่แหม่มเงี้ย <laughs> โอกาสที่คุณจะชนะพลิกกลับมาชนะมันก็ยากขึ้นครับ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไม ทำไม ทำไมถือสองสี่เข้าไปแล้วโอกาสถึง โอกาสแพ้ โอกาส โอกาสชนะเนี่ยมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอย่างนี้นะ นี่คือเหตุและผลของมันเองนะครับ มา จริงๆแล้วในส่วนของ Hold'em กับ PLO เนี่ยมันมีความต่างกันไหม ต่างกันครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะธรรมชาติของเกมมันต่างกัน ตัว Hold'em เนี่ยถ้าเราเลือกพรีเมียมดี ถ้าเราได้ไพ่ดีตั้งแต่ต้นเนี่ยโอกาสที่เราชนะหรือพลิกเนี่ยมันน้อยมากครับ ดูง่ายๆนะถ้าเราถือ เอ เอ King King เนี่ยโอกาสที่เราจะแพ้มันน้อย แต่ถ้าถามมีโอกาสแพ้ไหมมี ปกติเห็นทุกคนก็เออเนี่ยก็แพ้กันบ่อยก็นั่นแหละครับ โอกาสชนะสูงก็จริงนะ แต่มันมันก็ยังมีโอกาสที่จะแพ้อยู่นะ โอเค ส่วนที่สองคือในส่วนของ PLO เนี่ย การเลือก starting hand เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับตัวของ Hold'em PLO เนี่ย ผมสามารถบอกได้เลยว่าถ้าเป็น PLO ห้าใบหกใบนะ เราสามารถเล่นได้เกือบทุก hand ครับ เพราะว่ามันเป็นเกม redraw นะ redraw คือเราต้องไปวัดกันที่ post flop อะก็คือ flop เปิดแล้ว แล้วเราดูว่า flop นั้นน่ะมันเป็นใจสำหรับเราไหม บางทีเราถือ เอ เอ King King แต่ flop แม่งออกตามเงี้ย ออก สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า คุณคิดว่าคุณจะฝืน เอ เอ King King สู้ต่อไปไหมล่ะ มันก็มันก็ไม่ใช่ถูกไหมโอเคมา หลักการครับ เข้าหลักการแล้วนะ หลักการว่าในส่วนของ range ไพ่พวกนี้มันมีอะไรบ้างครับ มันก็จะมีพวกไพ่สูตรนะครับ ไพ่จริงๆมันไพ่พวกนี้มันอิงตาม อิงตามตำแหน่งบนโต๊ะฮะแต่วันนี้ผมยังไม่ได้พูดเรื่องตำแหน่งผมว่ามันสามารถปนๆกันได้นะ <laughs> ก็ก็เลยข้ามมาก่อนมาเรื่องของ starting hand นะ โอเค starting hand เนี่ยไพ่ที่ดีที่สุดมันจะเป็นแบบว่าเป็นไพ่ premium hand นะที่ผมบอกนะ any position สามารถเล่นได้หมดครับ ก็คือพวกคู่ A คู่ King A King อ่า King แหม่ม suit แหม่ม Jack suit Jack สิบ suit สิบ สิบเก้า suit King King อะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือตารางสามารถเข้ามาดูได้นะครับ จริงๆไม่ต้องเป๊ะขนาดนี้ก็ได้นะ ส่วนใหญ่ไพ่ที่ไพ่ที่เล่นได้เกือบทุกตำแหน่งก็คือไพ่ที่เป็นไพ่คู่เจ็ดขึ้นไป แล้วก็แบบว่าอ่าเป็นไพ่สิบแจ็คแหม่ม King ที่มันมีลุ้น straight suit เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนใหญ่ <coughs> ไพ่ที่เล่นได้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าไพ่ซูทเดียวกันที่เลยสิบขึ้นไปเอาง่ายๆนะ มันได้ไม่งงนะ เพราะหนึ่งคือมันมีโอกาสลุ้นเรียงได้ลุ้นสีได้ครับ อันนี้คือสำหรับทุกตำแหน่งนะ late position ก็อาจจะเป็นพวก เอ เก้า suit เอ หก suit หก หก ห้า ห้า สี่ สี่ อะไรเงี้ย สามารถเล่น late position เล่น late position ได้นะครับ ในส่วนของไพ่ที่ไม่ควรเล่นก็คือ Queen สอง Queen สาม Queen สี่ Queen เจ็ด เนี่ย Queen เจ็ด เนี่ย ไม่ควรเล่นนะครับ ถึงเป็นซูทก็ตามครับเหตุผลเพราะว่า อันนี้จากประสบการณ์นะ เอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเล่าต่อดีกว่า อันนี้พูดถึงวิธีเลือก hand นะ แล้วก็พวก pocket hand เนี่ย มันจะมีแบ่ง range ด้วยกันอยู่ประมาณสาม range นะ range แรกคือ small pocket ครับ ก็คือคู่สองแล้วนั่นคู่หก คู่นี้จริงๆ เมื่อก่อนผมไม่เคยเล่นเลยนะ <laughs> ต้องพูดอย่างงี้ แต่พอไปเล่นไลฟ์เนี่ย ผมก็ผมก็ขยับ range เพื่อที่จะเล่น hand อย่างนี้ขึ้นมาครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการเล่น hand พวกเนี้ย ถ้า การเล่น hand พวกคู่ต่ำๆเนี่ย มันตามไปเพื่อติดอย่างเดียวครับ เพื่อติดตองนะครับ เพื่อติดเซตนะครับ ซึ่งคำถามคือถ้าคุณติดเซตแล้วเจอ over set เนี่ย แทบจะ dead ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ <laughs> ถ้าถามว่ามีทางเลี่ยงได้ไหม เป็นผมก็หมดครับ ทางเลี่ยงที่ดีที่สุดคือไม่เล่นครับ ไม่เล่นพวกคู่สองคู่สามคู่สี่เนี่ย ไม่เล่นจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าถามว่าในชีวิตเคยเจอเซต over set ไหมเจอครับ เจอบ่อยฮะ แบบว่า เอ้า เราถือเซตสี่อย่างเงี้ย แล้วไปเจอแบบว่าเซต เซต king เซตแมม เซตสิบ เซตเจ็ด ที่มันใหญ่กว่าเรานะครับ เราค่อนข้างเหนื่อยนะ ซึ่งคำถามคือใน PLO เป็นไหมโหใน PLO ถือเซตยังเหนื่อยเลยฮะ บอกได้แค่นี้นะ โอเค พวกนี้ก็จะเป็นชื่ออะชื่อจริงๆไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ ก็ ชุดแรกจะเป็น ถ้าถามนะ ไพ่ starting hand มีหลักอยู่ประมาณ มีอะไรบ้างครับ มีหนึ่งฮะ pocket pair pocket pair คือคู่ต่างๆนะ คู่สองไล่ยันคู่ A อันเนี้ยถ้าถามถ้าถามผมนะ มันจะเล่นได้แค่ ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ ผมเล่นแค่เจ็ดเจ็ดขึ้นไปอ่ะห้าห้าบางทีก็เล่นนะ ถ้าอยู่ตำแหน่งท้ายๆ แต่แต่ปัจจุบันเล่นหมดครับ ตั้งแต่สองสองยัน สองสองยัน เอ เอ ครับ เพราะว่าบางทีคือเราก็คือเวลาเราไปไลฟ์เนี่ย เราจะรู้แล้วว่า โอกาสที่แม่งไพ่มันจะมาเขาอย่างเงี้ยมันยากมาก บางทีแม่งมาแบบว่า แมมเจ็ดแมมแปดแมมสองอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบไพ่คนละหน้าฮะ แล้วไพ่ range ที่สองคือไพ่ suit connected ครับ suit connected ก็คือไพ่ที่สีเดียวกันแล้วก็ลุ้นเรียงครับ พวกหกเจ็ดแปดเก้าสิบ king อ่าสิบเก้าสิบแจ็คอะไรเงี้ย อันนี้คืออยู่ในหมวดของ suit connected นะครับ งงไหมไม่งงนะ ต้องบอกว่าอันนี้คือประเภทนะครับ ไพ่คู่ เรียง เรียงบวกสีไม่ใช้อย่างงี้ได้ไม่งงนะ อืม เวนเลสไอ้พวกนี้ก็จะสอนเรื่องของการนั้นละ โอเค ส่วนใหญ่มันจะมีอยู่แค่สองอันนี้แหละครับ ที่เหลือก็คือเขาจะสอนว่าไพ่ range ไหนควร raise ตำแหน่งไหนควร raise แต่จริงๆอ่าผมจะอธิบายที่มาที่ไปอย่างนี้ดีกว่า คุณได้เข้าใจนะว่าทำไมมันมันคือควร raise นะครับ โอเค เทคนิคจากประสบการณ์แล้วเนี่ย การเลือกการเลือกหน้าไพ่ที่ค่อนข้างดีเนี่ย มันมันส่งผลระยะยาวในการเล่นของเราครับ ถ้าไพ่เราดีอย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะทำกำไรได้ระยะยาวมีสูงครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเล่น คุณเล่น A Jack มา สมมติ อันนี้คือโต๊ะนะ โต๊ะที่คุณเล่นปั๊บ เล่นกันอยู่แค่หกคนพอ ได้ไม่งง เล่นเยอะกว่านี้แล้วเดี๋ยวงงฮะ dealer อยู่นี่ครับ อันนี้เป็น small blind big blind เล่น blind แค่หนึ่งในสองก็พอครับ คุณถือ คุณถือ A Jack ตำแหน่งค่อนข้าง early ฮะ คุณ raise ไปที่หก เพราะว่าไพ่คุณดีอะซูทด้วยอะแถมซูทให้ ถ้าถามว่าไพ่คุณดี อ่า ก็ถือ ก็ถือว่า โอเค raise ได้ฮะ มีคน call มาหนึ่งคนครับ ตำแหน่ง dealer เนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่าเขาถืออะไรนะ เราไม่รู้นะว่าเขาถืออะไร แต่ถ้าเขา re-raise ไปที่ สามสิบหก เนี่ย แล้ว big blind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  หมอบ fold small blind big blind fold เนี่ย มาถึงคุณคำถามคือคุณควร call ไหม อันนี้แชร์จากประสบการณ์เบื้องต้นนะครับ คุณต้องคิดอย่างนี้ว่า โอเค ถ้าคุณถ้าคุณศึกษาเรื่อง starting hand มาแล้ว คุณจะรู้ว่าประเภทของไพ่บนมือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีมันมีมันมีด้วยกันกี่ชนิดถูกไหมซึ่งคนที่มันจะเรา raise และคนที่จะ three bet ใส่เราได้อะมันจะมีโอกาสเป็นอะไรบ้างอ่าเริ่มเริ่มแกะออกแล้วใช่ไหมอันนี้จะสอนวิธีคิดแล้วนะ เริ่มแกะออกแล้วใช่ไหมว่าคนที่จะ raise ใส่เราได้เนี่ย ถ้าไม่เกี่ยงเรื่องตำแหน่งนะ เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ยเฮ้ย คนนี้แม่ง raise ทุกตำแหน่ง raise ในส่วนตำแหน่งที่เขาได้เปรียบ ถ้าเป็นตำแหน่งที่ได้เปรียบเนี่ย เขาอาจจะขยับขึ้นมา คุณก็จะรู้แล้วว่าไพ่ range ไหนที่เขาสามารถ raise ได้ ก็คือไพ่ range นี้ นี่ประมาณนี้ ตั้งแต่คู่เจ็ดตึ๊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 ดเนี่ยเขียวๆเนี่ย เขียวๆคือไพ่ที่เขาสามารถ three bet ใส่เราได้คำถามที่สำคัญคือไพ่ที่เขาสามารถ three bet ใส่เราได้เนี่ย เราเราควร call ไหมถ้าถามผมบางคนก็บอกว่า เอ้ย call ได้ครับ call ได้ดิพี่ทำไมเราถือ A Jack นะ โอกาสที่เขาจะเป็น A เนี่ย <laughs> เรา blocker ไว้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันจริงไหมจริงอ่ะก็ก็มีส่วนนะ แต่ประเด็นคือ blocker มันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยครับ <laughs> ผมจะพูดอย่างนี้นะเพราะว่าในส่วนที่มันเป็นเกม PLO อ่ะโอ้คุณจะเจอคนที่ตายเพราะ blocker มาเยอะมากเลยนะ เพราะว่าบางทีแบบว่าคุณถือสิบสิบเงี้ย แล้ว flop มันออกแจ็คแหม่ม king แล้วคุณถือสิบสิบที่มันไม่มี straight แล้วคุณบอกว่าเอ้ย ฉันน่ะถือสิบสิบสองใบแล้วจะมีใครมีสิบอีกไหม มันมีนะครับ มันมีอย่างนั้นจริงๆนะ สิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือเวลาคุณเจอ three bet ใส่เลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามอ่ะ คุณคิดให้ดีครับว่า range ไพ่เขาจะประมาณไหนสำหรับคนที่เล่นเป็นเนี่ย range range ไพ่ที่สามารถ three bet ได้มีอะไรบ้างอะมี A King ครับ A King A แหม่มสิบแจ็คก็ได้นะ แต่ถ้าถ้าคนนั้น loose นะ แต่ถ้าคนที่มัน tight จริงๆอ่ะ เพราะว่ามันเรา bet แล้วมีคน call อีกคนหนึ่งนะเท่ากับว่าคนที่ bet raise ได้เนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ hand หรอกครับ มีแค่ นี้เลย นี่เลย นี่เลยครับ ก็จะมีแค่ประมาณไพ่หกซูทนะ ก็เอ้ยหก หก street นี้เท่านั้นแหละ ใช้คำว่าอะไรดีวะ <laughs> เรียกไม่ถูก ไพ่ก็แหละคู่สิบ สิบ สิบ แจ็คแจ็คแหม่มแหม่ม king king A queen A king king แหม่ม raise ได้ไหม ก็ raise ได้นะ แต่คนที่ raise ต้องค่อนข้าง loose หลังจากเนี้ย อันนี้คือในกรณีที่เขาเป็น tight player นะ กรณีที่เขาเป็น tight นะ เพราะคนที่จะเป็นคนที่เป็น tight เนี่ย เขาจะ raise three bet ใส่ด้วย range ประมาณนี้ แต่ถ้าเขาแบบว่า aggressive หน่อย แบบว่าไพ่ range เยอะหน่อยก็คุณก็ต้องเพิ่ม range เข้าไปอีกว่าคุณโอกาสจะเจออะไร นี่คุณอาจจะเจอพวกนี้ สิบ king สิบ jack king แมมอ่า อะไรประมาณนี้ ทั้งนี้อยู่ที่ว่าผู้เล่นคนที่ raise ใส่คุณเป็นอะไร ถ้าผู้เล่นคนที่ raise ใส่คุณเป็น tight player เนี่ย ที่คุณเห็นว่าเขาไม่เคย raise ใส่ใครเลย แล้วคุณเขามา raise ใส่คุณเนี่ย ตำแหน่งนี้ผมบอกให้เลยว่าถ้าถือคุณถือ A Jack suit เนี่ย ผมบอกให้เลยว่าหมอบไปเลยครับ เหตุผลหนึ่งคือทำไมถึงหมอบ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ คุณมีโอกาสจะเจอพวกนี้ได้สูงครับ นี่เลย ซึ่งคำถามคือถ้ามัน A ปักบอร์ดขึ้นมาอย่างเงี้ย ตึงเลยนะ <laughs> เพราะคุณก็ต้องไปวัดอีกว่าเขาถือ A King A Queen ไหม เขาถือ A King A Queen หรือเขาถือ King King แหม่มแหม่มอ่า ถูกไหม เขาถือ King King แหม่มแหม่มหรืออะไรเงี้ย คุณก็ต้องไปวัดที่เขา C bet อีกทีหนึ่ง ถ้าเขา C bet ลูกหนึ่งปุ๊บ อ่า แล้วไป turn ตกมา แล้วคุณยัง แล้วเขายัง bet ต่อเนี่ย คุณก็จะตึงละว่า โอ้โห แม่ง เฮ้ย เราถือ A Jack นะ เราถืออะไรวะ A King เหรอ A แหม่มวะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ และอีกอย่างหนึ่งกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าคุณโดน raise เนี่ย ถ้าคุณ call ไปอ่ะ แล้วไอ้คนนี้เสือกทะลึ่งแม่ง re-raise ขึ้นมาเนี่ย คุณจะโดนแซนด์วิชเลยครับ เพราะว่า <laughs> คุณจะเป็นเหมือนแบบว่าทำเงินตกน้ำฮะ เพราะว่าถ้าคนนี้ re-raise ได้ แล้วคนนี้ all in สวนเนี่ย คุณแทบจะไม่สามารถ call ไปได้เลยครับ เพราะว่าถ้าคุณ call ด้วย A Jack เนี่ย คุณโอกาสแพ้เยอะมากครับ เจอ A King คุณโดนโดน dominate แล้ว เพราะว่าโอกาสที่คุณจะเข้ามาก็คือ คุณต้องได้แจ็คเท่านั้นอะถ้าเกิด A ปักคุณก็ไม่รอดละ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนใหญ่นะครับ มันจะสอน มันจะ มันจะสอนให้เรารู้ครับว่า เอ้ย เออ range ไพ่ของแต่ละคนมันเป็นยังไงนะ พวก tight player เนี่ยเล่นง่ายครับ เราสับ ถ้า ถ้าเราเจอคน tight เงี้ย เราจะ เราจะรู้ range แล้วครับว่า ว่า ว่าเขาจะตามเรามาด้วยอะไรอะ ต่อไปนะ อันนี้เป็นประสบการณ์ง่ายๆเลยครับ สมมุติคุณอยู่ คุณอยู่กับท้ายแล้วกัน อันนี้เป็น dealer นะ ตำแหน่งเดิม อันนี้เป็น Big Blind Small Blind flop ที่เหมือนเดิมครับ หนึ่งนับสอง เนี่ย มีคน limp มา limp limp คุณเปิดไปสิบเนี่ย dealer หมอบ Big Blind call สิบ Small Blind call แล้วก็ Early call call หมดครับ ตำแหน่งเนี้ย คุณไม่จำเป็นต้องถือ คุณอาจจะบอก คุณอาจจะถือแค่ประมาณแค่สิบแจ็คเงี้ย อ่า แต่ถ้าฟอร์มมันออก A ถ้า flop มันออก A King หรือ แหม่มอะไรเงี้ย ที่มันออกเป็นไพ่ใหญ่อะ มันเอาใหม่ เดี๋ยวงงอีก มันไม่จำเป็นต้องออกไพ่เรียงนะ มันอาจจะเป็นอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็น A อันนี้จะสอนถึงหลักการพับแล้วนะ <laughs> A ห้า A ห้า เจ็ด อะไรเงี้ย ที่มันออกค่อนข้าง rainbow ที่แบบว่า ไม่ไม่มีอะไรลุ้นอะไม่มีลุ้นสี อ่า ลุ้นเรียงได้ไหม ก็ ต้องลุ้นเรียงก็ได้ แต่คือคนที่มาลุ้นเรียงได้ก็ค่อนข้างเสี่ยงอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าเรา re-raise ไปอะเราจะได้สิทธิ์สิทธิ์ในการที่แบบว่าเปิด flop มาจะไม่ค่อยมีใครกล้า bet ใส่เราครับ เปิด flop มาเนี่ย อันนี้จากประสบการณ์นะ ส่วนใหญ่เขาจะ check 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 มาถึงเราครับ ซึ่ง pot ตรงกลางตรงนี้ประมาณ ห้าสิบละ ถ้าถามว่าเราเราติดไหม เราไม่ติดครับ แต่เรา represent ว่าเรามี best hand ตอน preflop เขาไม่รู้หรอกครับว่าเราถืออะไร เขาก็จะคิดเหมือน เขาเขาก็จะคิดเหมือน step ที่แล้วครับว่า เอ้ย คนที่มันกล้า raise ขนาด สิบ ได้เนี่ย มันต้องถือไพ่อะไรวะ มันก็ต้องมีแบบว่าพวก A King A Queen A Jack อะไรอย่างเงี้ย something นะ ที่ที่ผมบอกกล่าวไปข้างต้นนะฮะ ก็กลายเป็นว่า โอเค เราสามารถ represent ว่าเรามี A ได้ เราก็ bet ไปที่ สามสิบ ครับ ไม่จำเป็นต้อง bet สูงครับ เหตุผลง่ายๆ คือ ถ้าเขาเชื่อว่าเรามี A เขาจะหมอบให้เราทันทีฮะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่กล้าเล่นนะ ไม่มีใครเล่นนะก็หมอบหมอบหมอบ นอกจากมีคนมีคนที่กำลังลุ้นอยู่ แล้วก็มีคนที่ติด A แล้ว หรือว่าติดสองคู่อะไรเงี้ย เขาก็จะ call มา ตอน flop เนี่ย อาจจะมีเนี่ยอาจจะคุณอาจจะตัดคนหมอบได้สามแล้วคุณ แล้วคน call มาก็อาจจะเป็นหนึ่งคนนะ ถ้าใบ turn ออกค่อนข้าง blank blank คือไม่เกี่ยวอะไร ไม่ไม่ทำให้ flop มันดูอะไรขึ้น สมมุติ คุณถือ A ห้า เจ็ด อยู่ใบต่อไปออกแหม่มเงี้ย ไม่เกี่ยวอะไรเลย ไม่มีลุ้นสี ไม่มีลุ้นเรียง แล้วคนนี้ก็น่าจะเช็คต่อ เช็คต่อ คำถามคืออันเนี้ยคุณเลือกได้ละว่าคุณจะยิงหรือว่าคุณจะเช็ค ถ้าคุณเช็คปุ๊บ คุณวัดที่ริเวอร์เลย ถ้าริเวอร์เขายิงมาคุณหมอบทันที แต่ถ้าริเวอร์เขาเช็คคุณ bet ไปเขาน่าจะหมอบ เหตุผลง่ายๆครับ ถ้าเขาถ้าเขามี A ถ้าเขามี A เราแพ้ตั้งแต่แรก <laughs> ถ้าเขามี A เขาน่าจะ bet ถูกไหม ถ้าเขาไม่มี A เขาก็จะหมอบให้เราอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเขาลุ้นกำลังลุ้นอะไรอยู่สักอย่างที่ไม่ติด นี่แหละ อันนี้คือเรื่องของ starting hand นะครับ เพราะว่าเราสามารถ คือจริงๆเราเราทำฟอร์มได้อะ <laughs> อธิบายไงดีวะ เราทำฟอร์มเราทำเนียนได้ว่าเราถือ range ไพ่ประมาณนี้นะ ซึ่งอ่ามันเป็นมันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าหนึ่งคือมันอยู่ที่ ภาพลักษณ์ในโต๊ะคุณด้วยฮะ อันนี้เป็นหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ เทคนิค อันนี้คือเทคนิคมาจากประสบการณ์แหละว่าเลือกเล่นไพ่ไงให้ดีนะครับ มา มาเสริมของเรื่อง PLO นะ PLO อย่างที่บอกครับว่าเล่นไพ่ก็จะคล้ายๆกันแหละ แต่ PLO เนี่ยไพ่มันจะดูสวยกว่า ก็คือไพ่มันจะมาแบบว่าสวยทุก hand เลย ไพ่ของ PLO เนี่ยจะประกอบด้วยประมาณสอง range เหมือนคล้ายๆกันเลยครับ ไพ่แรกก็คือไพ่คู่ ไพ่คู่ก็แบบว่า เอ เอ X X King King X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  คือ X X คืออะไรก็ได้ครับ แต่เราจะประกอบด้วย เอ เอ กับ King King เนี่ยเป็นหลัก ไอ้ไพ่พวกเนี้ยสิ่งไพ่พวก starting hand เอ เอ King King ซุซุซุไอไอของใหม่เนี่ย เอ เอ King King แหม่มแหม่มเนี่ย X X เนี่ยอ่าใช้คำว่า X X นะ ไม่ควรเลือกไพ่ต่ำก็คือไม่ควรเลือกสอง สอง สี่ สี่ อันนี้ค่อนข้างเล่นยากครับ เพราะว่าติดติดเซตก็ยังเหนื่อยเลยลุ้นเรียงก็ยากอีก เพราะว่าไพ่แม่งออกต่ำ เจอ straight บนก็เหนื่อยอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะสองสอง เอ็ก เอ็ก จะไม่ไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะ แต่ถ้าถามว่าเล่นเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะ ถ้าถามผมนะ โอเค ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็น step แรกนะครับอ๋อเมาส์หาย โอเค เหตุผลคือ อันนี้คือไพ่ starting hand แรกคือไพ่พวก pocket พวกนี้ตามไปเพื่อลุ้นติดตองนะครับบน flop ถ้า flop ติดตองหรือติดลุ้นเรียงเงี้ย ถ้าสมมติถือถือ queen queen แหม่มสิบเงี้ย แล้วถ้าลุ้นเรียงแล้วไม่มี open end แบบว่าเป็น jack king อะไรเงี้ย อันนี้ก็ตามได้นะ ก็อย่างที่บอกครับว่า PLO มันเป็นเกมที่ลุ้น เป็นเกมที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เป็นเกม post flop อะก็คือเล่นเล่นเมื่อ flop เปิดนะ ดูว่าไพ่คุณเชื่อมโยงกับ flop หรือเปล่านะ โอเค ส่วนตัวอย่างที่สองก็คือ นี่เลย ขี้เกียจลบละ ไพ่แรปไพ่แรปคือไพ่เรียงครับห้าหกเจ็ดแปดสองสี อ่าสองสีนะ สีดำ สี <laughs> สีข้าวหลามอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสิบแจ็คเก้าแปดพวกนี้ก็เล่นได้ครับ แต่พวกนี้ก็ พวกนี้คือลุ้นให้มันออก ให้มันออก ให้มันออก มีโอกาสลุ้น Open End สูงครับ ถ้ามันออกเบิ้ลแบบว่าเบิ้ล King King สามหมอบได้เลยครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเราเลย จะเป็นเกี่ยวกับพวกไพ่ไทยแรกละไทยที่พวกถือคู่ เอ เอ อะไรเงี้ยให้เขาลุ้นให้เขาลุ้นกันไปนะ ส่วนใหญ่ PLO ก็ประมาณนี้แหละครับ มันก็มันก็จะมีแค่สอง range แหละ ก็คือไพ่พวก suit connected ไพ่ลุ้นเรียงต่างๆ แล้วก็ไพ่พวก pocket ลุ้นไปติดตอง แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ดู flop นะ ซึ่ง flop เนี่ยแม่งก็มีไม่กี่ประเภทหรอกครับ มีแบบว่าลุ้นเรียงได้ลุ้นสีได้ กับ flop อีกประเภทคือเบิ้ลแล้ว เบิ้ลแล้วคือลุ้น full house อย่างเดียวนะอันนี้ก็คือเป็น starting hand ของ PLO นะครับ สั้นๆ ง่ายๆ ไม่แน่ใจว่าใครมีคำถามไหมก็ <laughs> ยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพยายามรีบทำคลิปออกมานะ ไม่ให้ห่างเหินกันไปนานนะครับ ไม่แน่ใจอยากให้อธิบายเรื่อง position ไหม ถ้าใครอยากให้อธิบายก็ลองว่ามาดูนะครับ เพราะว่าเรื่อง position เนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้าง basic นะ basic เหมือน starting hand แต่ starting hand เนี่ยมันยังมี trick trick เล็กน้อยในการในการที่แบบว่าเออเราเราสามารถนำไปประยุกต์ได้นะ โอเค ประมาณนี้ยังไงขอบคุณขอบคุณที่ฟังกันจบด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด <coughs> กดคอมเมนต์มานะ ว่าใครมีคำถามอะไร ไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ